มาวันนี้ผมจะมาสอนเอ่อวิธีการไต่ขอบนะครับ โดยรถ Nissan Skyline นะครับ จี ที อาร์ อาร์ สามสอง นะครับก็วันนี้ก็วันที่ สามสิบ นะครับธันวาคมนะครับนะ ก็อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ ผมจะมาสอนทุกคนนะครับไต่ขอบนะครับ ฉบับ อาร์ สามสอง นะครับ ก็ อาร์ สามสอง นี่เป็นรถที่ต้องบอกตามตรงว่า default เนี่ยถือว่าสุดยอดมากครับ นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงขับ สามสอง บ่อยด้วยความที่ว่า สามสอง มันชอบอยู่แล้วนะครับด้วยการที่แต่ก่อนผมเริ่มขับรถเนี่ยผมไม่มีเงินเยอะไงผมเลยขับ สามสอง ราคามันถูกแล้วก็แบบคุณภาพของมันก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะกับ สามสอง นะครับทุกเมืองครับสายโจรเริ่มต้นหรือว่าโจรมือใหม่นะครับที่อยากจะเริ่มงานดำก็ ต้องผ่าน สามสอง อยู่แล้วนะครับถ้าใครเป็นแบบผมนะแบบเป็นสายแบบว่าไต่เต้าแล้วกันจากเล็กไปสู่เยอะอะไรเงี้ยจากหนึ่งไปสองอะไรประมาณนี้ก็สามสองครับเป็นอีกหนึ่งคันเหมาะกับคนที่อยากฝึกขับรถนะเพราะว่ารถมันก็ไม่ได้โกงอ่ะอ่าแต่มันต้องใช้ฝีมือขับอย่างมากก็วันนี้ผมจะมาทำการสอนนะครับวิธีการไต่ขอบฉบับรถ อาร์ สามสอง นะวันนี้ครับอยู่ที่เมือง Someday Roleplay นะครับผมนะอีกเช่นเคยนะครับ อืม คนในเมืองสามร้อยสี่สิบนะครับตำรวจหนึ่งหมอสองนะวันนี้ปีใหม่ก็คนน่าจะไม่เยอะครับเทียบเทียบปีใหม่นะตอนนี้เวลาก็เที่ยงครึ่งนะครับผมนะตอนนี้อยู่ที่แก๊ง Diamond Head นะครับแก๊งของ น้องชายผมเองนะครับน้องชายบางบอลนะอืมก็ไปทุกคนไปไม่พูดเยอะครับก็เหรียญที่ผมอยากจะเสนอทุกคนก็เป็นเหรียญที่ผมใช้มาอยู่แล้วนะครับ อ่า คือมันสามารถคุมได้เลยว่าคุณจะไต่ไปนู่นหรือว่าไต่ลงนี่นะครับคือสามสองเป็นรถที่ผมบอกให้ได้ว่าแบบไต่ดีมากนะครับไต่ดีมาก คือรถบางคันอะไต่ดีจริงครับแต่น้ำหนัก ไม่ไม่ได้ดีนะบางคันเนี่ยไต่ปุ๊บเนี่ยกว่าจะคุมกว่าจะคุมต้องต้องคนที่ขับรถจะรู้ครับว่าเวลาไต่เนี่ยหรือว่ารถลอยอยู่บนอากาศเนี่ยรถมันจะหนักถูกไหมบางคันหนักบางคันแม่งแบบคุมไม่ได้บางคันแม่งกว่าจะพลิกตัวมันมันช้า อะไรเงี้ยมันมีข้อเสียของมันแต่ละคันอ่าแต่สามสองนี่คือแบบ ไต่เสร็จอะเวลาอยู่บนอากาศอะไรเงี้ยอยู่บนฟ้าอะไรเงี้ยมันสามารถคุมได้แบบคุมได้ง่ายมาก มันสามารถกลับสู่ จะบอกว่าไงดีอะคือมันสามารถกลับสู่สภาพได้ได้ดีอะอ่าแบบไม่จังหวะลงพื้นอะไม่ไม่เสียสมดุลอะอ่าเข้าใจความความหมายไหม จังหวะเราลงพื้นนะไม่ไม่เสียสมดุลเลย คือมันสามารถไปต่อได้อะอ่าเข้าใจไหมบางคันหนักมากไต่ลงมาใช่ปะคว่ำตกปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ ไปต่อไปไปต่อไม่ได้อะเสียเปรียบตำรวจอะอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่คือสามสองเนี่ยคือแบบไต่ปุ๊บพร้อมไปต่อเลยถ้าคุณคุมรถเป็นนะอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดู อาจจะเห็นภาพนะ อ่ะดูนะ เดี๋ยวผมไต่ไกลนะ อ่ะดูนะ ดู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 นี่เห็นปะเห็นปะเห็นนะเห็นนะเนี่ยเห็นนะ เนี่ยเห็นนะถ้าเมื่อกี้ถ้าผมไม่คุมน่ะอาจจะคว่ำหรือไม่ก็อาจจะแบบลงผิดท่าอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้เห็นไหม ผมคุมเมื่อกี้ลงลงไม่สวยนะแต่ก็ยังแบบสามารถแบบไปได้ต่อเห็นไหมอ่า นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนไต่ฉบับ อาร์ สามสอง นะนะครับทุกคนอืม ต้องบอกอย่างนี้ว่ารถแต่ละคันเนี่ยไต่ไม่เหมือนกันนะ นะครับ รถรถรถแต่ละคันเนี่ยต้องบอกว่าไต่ขอบไม่เหมือนกันนะครับอ่าอยู่ที่คนคุมเลยนะครับ ถ้าคนไหนคุมเก่งก็คุมก็แบบก็นิ่มอ่ะ อ่านะครับ สำคัญนะครับการไต่ขอบเนี่ยต้องคุมให้เป็นนะรถอ่ะ อืมสำคัญเลยต้องคุมให้เป็น ง่ายๆครับคุมรถเป็นรู้มุมไต่ก็เก่งแล้วครับ คุมรถเป็นนะครับแล้วก็รู้มุมไต่ ที่เหลือก็จะง่ายเองครับ ใช่ อืมเพราะว่าตอนไต่เนี่ยมันจังหวะเราไต่นะมันก็ต้องอยู่บนอากาศแหละเนาะ มันก็ต้องคุมรถให้มันเป็นอ่ะให้มันนิ่งอ่ะอ่า สำหรับสายไต่นะ รถโลมขับอยู่เนี่ยก็เป็นรถ อาร์ สามสองนะเป็น R สามสอง New Gen นะคันนี้ก็ ราคา Someday ก็ประมาณ สี่ห้า ล้านนะครับไม่ไม่ได้แพงมากอืม แก๊งก็เยอะดีนะ Someday นะครับก็ เปิดสอบทุกวันเสาร์อาทิตย์นะ แต่บอกก่อนนะว่าผมไม่ใช่นายกนะครับผมไม่ใช่คนที่เป็นหลังบ้านนะผมแค่อยากจะให้คนที่มาเล่นหรือว่าหาเมืองเล่นเนี่ย ก็ เพิ่ม Someday อีกเมืองนึงแล้วกันนะให้เป็นแบบว่าป๊อปแบบว่าอีกหนึ่งทางเลือกอะ สำหรับใครที่อยากเล่น roleplay นะครับสิ่งแรกนะที่ทุกคนต้องมีนะคือสองอย่างครับมีแค่สองอย่างพอก็คือ คุมรถให้ได้นะครับแล้วก็รู้มุมไต่นะครับผมมุมไต่ก็หาไม่ยากครับตาม สังเกตง่ายๆครับ ถ้าเกิดเนี่ยเจออย่างเงี้ยมันจะเป็นแนวโค้งใช่ไหมอ่าโค้งต้องเป็นโค้งออกนะไม่ใช่โค้งเข้านะอ่าโค้งเข้าคืออะไรโค้งเข้าคือซ้ายมืออ่าง่ายๆโค้งโค้งเข้าคือซ้ายมือถ้าโค้งเข้าเนี่ยโอกาสไต่ ไต่ได้นะแต่มันจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับอ่าแต่ถ้าเกิดเทียบกับโค้งโค้งออกเป็นไงเห็นไหม เห็นไหมระนาบมันจะไม่เหมือนกันนะครับจังหวะกระแทกมันจะมันจะต่างกันเพราะฉะนั้นนะครับการไต่ สังเกตง่ายๆครับ ถ้าอยากลงสวยๆต้องไต่ระนาบขวาเพราะว่าระนาบขวามันจะเป็นโค้งออกมันจะแบบ จังหวะเราชนน่ะมันจะสมดุลมันจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดเราไปไต่ระนาบซ้ายเนี่ยโค้งเข้ามาเนี่ยมันจะแบบ เห็นไหมเห็นไหม คือมันจะแบบอ่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้ผมเลือกเนี่ยผมว่าไต่แต่แต่ถ้าผมไต่มานะประสบการณ์ของผมประมาณ สองสามปีนะครับกับกับวงการไต่หรือว่าหนีหนีหนีตำรวจมาเนี่ย ผมคิดว่าโค้งขวาเนี่ย ระนาบขวาเนี่ยดีกว่าไต่ง่ายกว่าลงง่ายกว่านะครับผมนะก็อันนี้จะเป็นไต่ combo นะไต่นี้ผมก็ไต่บ่อยเหมือนกันนะครับเรียกว่าไต่ combo นะของผมที่ที่ผมเรียกเองนะคือไต่ combo combo คือยังไงพี่ดอมนะครับดู อ่าหนึ่งครั้ง ปั๊บ สองครั้ง อ่าเห็นไหม ไม่เป็น combo คอมจอยครับ ภาษาบ้านเขาเรียก combo คอมจอย คือถ้าไต่แรกแล้วยังตามอยู่ก็ combo สองลงได้ถ้าลง combo สองยังตามอยู่ก็ไต่ลงนี่ นะครับถ้าเกิดอยากเปลี่ยนเปลี่ยนมุมเล่นก็เปลี่ยนเล่นได้เลยแต่ถ้าเกิดอยากกลับไปเล่นอีกก็กลับไปได้ คือผมจะเป็นสไตล์หนีที่แบบว่าหนีแบบที่เดิมอ่ะวนไปเรื่อยๆอ่ะแล้วแต่อารมณ์ครับอ่าเห็นไหม แล้วก็ไต่ step หนึ่งปั๊บอ่าคุมดีๆอ่าแล้วก็ step สองครับอ่าคุมดีๆนะสำคัญนะคือต้องคุมนะบางคนน่ะไต่แล้วชอบไม่คุม อ่าผมเจอบ่อยผมเจอคนหนีตำรวจบ่อยตอนผมเป็นโจรไอ้ตอนผมเป็นตำรวจอย่างเงี้ย ไต่แล้วไม่คุมรถเป็นอะไรไม่รู้ไต่แล้วชอบปล่อย สำคัญนะคือไต่แล้วต้องคุมนะไม่ใช่ไต่แล้วคือปล่อยจอยไม่ใช่ไต่เสร็จปุ๊บต้องคุมรถด้วยถ้าไม่คุม สมดุลเสียนะครับอันนี้ผมบอกนะถ้าไม่คุม สมดุลเสีย จริงๆครับ ตอนคุณไต่เสร็จอะแน่นอนว่ารถคุณต้องหมุนใช่ไหมล่ะรถคุณต้องหมุนอยู่แล้วมันต้องหมุนมันต้องเสียหลักอยู่แล้วเพราะงั้นคุณคุณต้องคุมด้วย นะครับนะก็ ไต่ที่ผ่านไปนะไต่ combo ของผมเองนะ ที่ผมเรียกว่า combo ครับมันไต่ combo อะไต่เนี้ยอ่า แล้วก็ ไต่แรกคือไต่อันตรงไหนวะรางน้ำใช่ไหม อันนี้ combo นะต่อไปครับไต่นิยมครับไต่ดอม แน่นอนว่าสายไต่นะครับถ้าไม่มาไต่ดอมนี่คือเหมือนเหมือนไม่ได้ใช้ไต่ดอมนะแบบ คือถ้าสายไต่อะ แบบสายไต่อะเราไม่เล่นไต่ดอมอะแปลกแปลกแปลกไหมคิดว่า เออ ถ้าสายไต่แล้วแบบไม่เล่นไต่ดอมเนี่ยแปลกไหม แปลกไหม อะ ถ้าเกิดสายไต่เราไม่เล่นไต่ดอมนี่แปลกๆนะใช่ปะ นะครับผม อ่า ต้องบอกอย่างนี้ว่าไต่ดอมแม่งคือแบบ ตำรวจมันขนานนามอะว่าแบบเอออย่าว่าอวยอีกคือไต่ดอมมันเป็นไต่ที่แบบเล่นได้หลายแบบนะครับจริงๆเลยผมก็ยังงงว่าผมคิดได้ไงนะ อืม ผมก็ยังงงว่าผมคิดได้ไง นะครับ ใช่แบบรถทุกคันไต่ได้หมดนะครับไม่ใช่ดิต้องบอกว่า รถที่ไต่ได้ ต้องบอกอย่างนี้ นะครับ ให้ดับเครื่องนี้สัตว์ เฮ้ย ต้องบอกอย่างนี้ว่าครับไต่ดอมอ่ะผมก็ยังงงว่าผมคิดได้ยังไงวะแบบคือมันแบบไปได้หลายมุมอะจะไปขวาจะไปซ้ายหรือจะไต่หยอดหรือจะไต่ไปไกลหรือจะแบบคือมันมันเยอะครับมันเยอะมากแถมไต่เสร็จใช่ไหม ผมแต่ก่อนผมคิดไม่ได้ไงแต่ก่อนผมไต่เสร็จผมก็หนีไปทางซ้ายใช่ปะตอนอยู่วัดอะผมหนีไปทางซ้ายใช่ไหมแต่ก่อนคิดไม่ได้แต่ก่อนอะแต่ก่อนคิดไม่ได้แต่ก่อนเล่นแบบไต่เสร็จแล้วก็หนีไปทางซ้ายแต่เราก็ตามมาตลอดใช่ปะอ่าเดี๋ยวนี้คือแบบไต่ลงปุ๊บ รางน้ำขึ้นมานี่คือแบบ มันเป็น combo ที่แบบโคตรสมดุลน่ะ จะบอกว่าไงดีอะ คือมันเป็นคอมมันมันเป็น combo ที่แบบคิดมาแล้วครับเอางี้ดีกว่าคือผมคิดมาแล้ว ใครที่เคยดูคลิปผมบ่อยๆก็จะรู้ว่าเราผมไต่ใช่ปะอ่ะผมไต่ซ้ายใช่ไหมไต่หยอดปึ๊บถ้าเขายังตามอยู่เงี้ยผมก็ผมก็ขี่ลงรางน้ำใช่ไหม มาเหินขึ้นนี่ อะไรคือมันมันเป็น combo ที่แบบเอ้ย มันมีเหลี่ยมไหนไหมอ่ะที่แบบ เป็นอย่างเงี้ยผมอยากรู้อ่ะเออ คือ ผมอยากอยากแนะนำให้คนเล่นไต่ดอมนะเพราะว่าถามว่ามันไกลจากจุดหนีไหมมันก็ไม่ไกลนะเพราะว่าไฮเวย์เนี่ยทางที่เรามาเนี่ยมันก็มีเส้น boost นะอ่า ถ้าคุณ boost เบรกเป็นเป็นเป็นใช่ไหมแล้วคุณแบบโหพี่ดอมแม่งไกลเหรอพี่กว่าแม่งจะมาถึงตรงนี้ได้แม่งก็ยางแตกแล้วจริงครับแต่ถ้าคุณมาถึงได้อะคุณเก่งนะ ด้วยความที่ว่าอะไร อ่ะสังเกตนะครับ ทางมาเนี่ยเห็นปะมันจะมีเนินเห็นไหมเนินมันเยอะมากเห็นไหมอ่า ซึ่งคุณสามารถ boost เบรกได้นะครับ boost เบรกสามารถหลบยางได้ซ้ายขวาได้แล้วแต่คุณ ถ้าคุณหนีมารอดได้คุณก็แค่ไต่ดอม โอกาสรอดไต่ดอมคือถ้าคุณฝึกเยอะๆนะโอกาสแม่งแทบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะผมบอกเลยถ้าไต่ไปใช่ปะไต่หยอดข้างล่างไปใช่ไหมถ้าตำรวจตามอยู่อะ combo ได้ combo เนี่ย ขึ้นเนี่ยเนี่ยเหมือนเนี่ยคือมันเป็น combo ที่ผมคิดมาแล้วอะนะครับ อันนี้ผมขอแนะนำนะ ใช่สำหรับคนที่ไม่ไม่มีเหลี่ยมหนีตำรวจนะอ่ะดูนะทำไงดูนะ อ่ะดู ไปครับผมไต่ดอม ปั๊บอ่า คุณมดนะพอตำรวจตามมาปุ๊บ พอพอตำรวจตามมานะอ่ะไป return เลย ปั๊บ อ่ามาปุ๊บ เห็นไหมเห็นไหม และตรงนี้สำคัญคืออะไรรู้ไหม ตรงนี้คือแบบเหลี่ยมเล่นมันเยอะมากนะครับ คุณจะขึ้นอย่างนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยคุณจะขึ้นข้างบนนี้ก็ได้คือคุณแบบมันเหลี่ยมมันเยอะมากครับ ถึงบอกว่ามันเป็น combo ที่ผมคิดมาแล้วอะว่ามันแบบ มันใช้งานได้จริงๆอะเอออ่ะดูนะ อันเนี้ยอันนี้แม่งเลยอะ เลยก็ยังแบบดูดิเห็นปะต่อให้มันเลยมันก็ยังแบบเห็นไหมเล่นได้อยู่อะเห็นไหม คือมันเป็น combo ที่ผมแบบคิดมาแล้วอะนะอันนี้ผมอยากอยากแนะนำนะ เออ อยากแนะนำสำหรับสายไต่นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ไม่เป็นสายไต่ได้ไหมก็ได้ครับแต่คุณต้องฝึกหน่อยนะเพราะว่า คือมันเป็นเหลี่ยมที่แบบหลุดหลุดหลุดอยู่แล้วอะเพราะว่าแบบผมเคยตัดผมผมเคยโดนโดนตำรวจไล่ประมาณแบบหลายคันนะประมาณสี่ห้าคันอ่ะ เขาก็ตามไม่ได้นะเหลี่ยมเนี้ย แบบโอ้พี่ดอมพี่พี่พี่ดอมแม่งหนีเมืองกากๆเพราะไม่ใช่ดิพี่ดอมแม่งหนีเมืองตำรวจกากๆหรือเปล่าวะไม่ใช่นะผมหนีที่วัดนะ ผมหนีวัดหลักเอยวัดมัลติเวิร์สเอยผมไปหนีแฟมิเลียเอยคือ เป็นเป็นเมืองที่ขึ้นชื่ออะ เพราะฉะนั้นก็เหลี่ยมที่ผมใช้คือมัน ใช้มานานแล้วครับต้องบอกอย่างนี้ว่าใช้มานานแล้วคือมันสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับไม่ใช่เหลี่ยมที่แบบ คิดมาโง่ๆเอามาหลอกคนดูไม่ใช่คือเหลี่ยมที่ผมจะเอามานำเสนอเนี่ยคือมันเป็นเหลี่ยมที่ผมใช้มาแล้วนะครับใช้มาจริงๆแล้วด้วย ซึ่งมันแบบ มันดีอ่ะ เออแล้วมันหลุดหลุดจริงๆอ่ะ และที่สำคัญนะวงเล็บเลยขีดเส้นใต้เลย คันไหนก็ทำได้สามสองเนี่ยกากๆเนี่ยไม่ได้แรงมากเนี่ยก็ทำได้หลุดร้อยด้วย ผมเคยเอาสามสองคันนี้ลากเอ๋อนะครับแล้วก็เล่นเหลี่ยมนี่แหละหลุดเหมือนกันมีคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปรื้อให้ดูคลิปอ่ะมีมีคลิปอยู่มีคลิปอยู่ นะครับ สามสองอ่ะอุ้มสองศพนะ เล่นเหลี่ยมนี่แหละ หลุดเลย ใช่ เพราะงั้นอ่ะคืออยากให้ฝึกนะเหลี่ยมนี้อยากให้ฝึกมากๆเลยเพราะว่า มันเป็นเหลี่ยมที่แบบต่อให้มันจะนานนานแค่ไหนอ่ะสุดท้ายมันก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะผมคิดมาแล้วนะครับ อนาคตผมผมผมก็อาจจะมีเหลี่ยมที่มันดีกว่านี้หรือเปล่า หรืออาจจะหรืออาจจะไม่มีดีกว่านี้ก็แหละแต่มันอาจแต่อาจจะเป็นเหลี่ยมที่มันสามารถแบบ ใช้งานได้จริงๆอ่ะ อ่า เหมือนเหมือนเหมือนเหลี่ยมเหลี่ยมเนี้ยเป็นเป็น combo อะไต่ดอมปุ๊บ มารางน้ำปุ๊บเหินมานี่ปุ๊บอะไรเงี้ย ซึ่งถามว่าจะเป็นต้องเหินมานี่ไหมไม่ จะเหินขึ้นนี่ก็ได้ หรือจะเหินแบบคือมันไปได้หมดอ่ะ อ่า ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ส่วนเรื่องการไต่ก็สำคัญนะทุกคนง่ายๆครับ มีสองหัวข้อที่ต้องจำคือ คุมรถให้มันได้นะครับ อ่า ถ้าจะเป็นสายไต่นะจำง่ายๆพอครับหนึ่งเลย คุณต้องคุมรถให้ได้สำคัญนะ คุมรถให้ได้บนอากาศให้มันนิ่งสองคุณต้องมีเหลี่ยมไต่ในหัวต่ำๆนะสามเหลี่ยม อ่า ที่มันสามารถแบบหลุดร้อย หรือไม่ก็สามารถแบบใช้หนีตำรวจได้ โอเคไหมนะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำคลิปสอนนั่นแหละ เพราะว่าอยากให้แบบใครที่อยากไต่หรือว่าแบบอยากหนีตำรวจแล้วไม่มีเหลี่ยมเล่น ไม่รู้ว่าจะเล่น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 สไตล์ไหนเนี่ย ผมขอแนะนำนะ สายไต่ก็ไม่แย่ครับ อืม ไต่ขอบ ผิว จริง เพราะว่าการไต่อะมันสามารถไต่ได้ทุกที่นะ ถ้าพูดถึงนะ ขอแค่มันมีเหลี่ยมอย่างเงี้ยเนี่ย เหลี่ยมนูนออกเงี้ย เห็นไหมอ่า แล้วก็ไต่ที่คุณใช้มันต้องเป็นไต่ที่มัน คือคุณต้องคิดว่าแบบไต่ลงไปแล้ว ภาพมันจะไปอยู่ไหนอ่ะ อ่า คือเวลาผมไต่อ่ะ ผมจะจินตนาการภาพว่าเออถ้ากูไต่ลงไปแล้วอ่ะ ภาพภาพกูอ่ะตอนไต่เสร็จแล้วอ่ะจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อ่า ไม่ใช่ว่าไต่ไปมั่วๆเข้าใจปะอ่า ประมาณนี้นะทุกคนนะ อืม ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครอยากเข้าวงการไต่ก็ต้องฝึกนะทุกคน อ่ะดูนะ เดี๋ยวสาธิตให้ดูแล้วกัน ก่อนที่จะปิดคลิปแล้วกันนะก็ นั่นแหละครับทุกคนครับหนึ่งสองอย่างที่ต้องจำคือ คุมรถสองต้องมีเหลี่ยมไต่ในหัวมา อันนี้ก็เป็นเหลี่ยมหนึ่งเหลี่ยมเหมือนกันที่ผมใช้นะครับ เห็นไหมดูดิ เห็นไหมเห็นไหมอ่ะเห็นปะคือไต่อ่ะ แบบมันมันมันแบบ มันได้ผลจริง ๆ นะนะครับ เหลี่ยมเมื่อกี้ผมก็ใช้บ่อยนะครับ อ่าเห็นปะคอมโบคอมจอยเห็นไหมสำคัญคือต้องคุมให้มันได้ เห็นไหมถ้าคุณรู้มุมไต่และคุมรถได้ทุกอย่างง่ายครับ ผมบอกให้ เออ ทุกอย่างง่ายเลย แต่การที่คุณจะทำแบบให้มันช่ำได้ทั้งทั้งสองอย่างนี้มันยาก ผมผมเข้าใจอยู่มันมันต้องใช้เวลาฝึก ผมขับมาสามสี่ปีแล้ว อ่า อันนี้ผมไม่ได้ขิงนะ คือผมอะอยากจะบอกว่า อย่าคิดว่าฝึกขับเดือนสองเดือนแล้วมันจะเก่ง ผมขับมาเนี่ย สามสี่ ปีเนี่ย ถึงได้ถึงได้อย่างเงี้ย นะครับ ผมขับมา สามสี่ ปีเนี่ย จนผมนิ่ง จนผมแบบรู้เหลี่ยมเกือบทุกเหลี่ยมอะอะที่ผมใช้อะ ผมแบบแทบจะรู้แบบทุกทุกซอกทุกมุมแล้วอะ เพราะฉะนั้นก็ผมจะบอกว่า การฝึกฝนอะไรทั้งสิ้นอะทุกอย่างอะมันต้องใช้เวลานะครับ อย่าไปเร่งรีบผลมันนะครับ ถ้าใครอยากจะเอาจริงเอาจังในเรื่องของการขับรถนะ อ่า เพราะงั้นก็ต้องฝึก ใช้เวลาใจเย็นๆนะครับ ผมมีคลิปให้ดูเป็นร้อยคลิป ไปหาดูได้ใน TikTok หรือใน Facebook หรือใน YouTube ไปดูได้นะครับ ผลงานผมมีให้ให้ให้ดูหมดแล้ว ไม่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 ว่าจะเป็นการฝึกธรรมดา หรือการหนีตำรวจธรรมดา หรืออาจจะเป็นเคสลาก ทุกคัน รถทุกคันทุกรุ่น ผมทำไว้หมดแล้วนะครับ ไปดูที่ผมได้นะทุกคน โอเคไหม อืม เหลี่ยมที่ผมสอน ไม่ใช่เหลี่ยมที่มันทำยาก หรือต้องเป็นคันที่มันแรงไม่ใช่คันไหนก็ทำได้ อย่างที่บอกสโลแกนผมคือไต่ตามลุงดอม ใครๆก็ทำได้ จริง ๆ ครับ ใครๆก็ทำได้ รถคันไหนก็สามารถทำได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นรถแรง หรือรถที่มันแพงๆไม่จำเป็น แค่สามสองคันนี้ก็ทำได้ โอเคไหม อ่า เพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะครับผม อ่ะ ดูใหม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่ามั่วซั่ว เห็นไหม คุมดีๆ เห็นไหม อ่ะ เห็นไหม คือมันสามารถไปได้หมดอะไต่เนี้ยนะครับ ผมแม่งก็ยังงงว่าผมแม่งคิดได้ไงวะเหี้ยเออ นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะ ก่อนปีใหม่ก็ผมตั้งใจทำให้ แฟนคลับ เอฟ ซี ผมดูแล้วกันนะ เพราะว่า อย่างที่บอกครับหนีตำรวจอะมันมันก็มีหลายสายเนาะ เพราะฉะนั้นก็สายไต่ก็เป็นอีกหนึ่งสายที่น่าฝึกฝน แล้วก็น่าลองนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ที่ดูมาจนจบคลิปนะทุกคนนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ผมจะทำอะไรก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ อืม คลิปหน้าอาจจะเอา ซี แปด มาไต่หรืออาจจะเอาคันอื่นมาไปเหินหรืออะไรก็ต้องฝากติดตามด้วยแล้วกันก็ ผมจะผลิตคลิปอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะทุกคนนะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ ฝึกฝนตามผมแล้วกัน โอเคไหมก็ ใครที่เริ่มจากศูนย์ก็เดี๋ยวผมสอน โอเค ไปทุกคนเจอกัน